ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาบ้านไผ่เมืองเพีย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ประกอบด้วย 12 โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลหัวหนอง ตำบลเมืองเพีย และตำบลบ้านไผ่ มีนายสมชายเล่กัน เป็นประธานศูนย์เครือข่าย นายสุรพลภูสอดเงิน นายอุทัยไลไทยสงฆ์เป็นรองประธานศูนย์เครือข่าย และนายสุทนแป้นทอง เป็นเลขานุการศูนย์เครือข่าย โรงเรียนบ้านเมืองเพีย มีนายสุรพลภูสอดเงิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน 130 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 18 คน เป็นโรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบ Open Approach มีวงดนตรีลูกทุ่ง และวงโยธวาทิต โรงเรียนบ้านขำเรียน มีนายสุทนแป้นทองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน 70 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 9 คน เป็นโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนบ้านดูใหญ่ มีนายชำนาญศรีวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน 179 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 19 คน เป็นโรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Open Approach โรงเรียนบ้านละว้า มีนายอุทัยไลไทยสงฆ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 17 คน มีนักเรียน 222 คน เป็นโรงเรียนแม่ข่ายคุณธรรม และโรงเรียนประชารัฐ โรงเรียนเบญจมิตรวิทยาคม มีนายพินโยศรีทัพสกุลชายเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน 196 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 23 คน เป็นโรงเรียนดีเด่นด้านศีลธรรม และเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร โรงเรียนบ้านทุ่งมน มีนายสุบรรณแหล่ป้อง เป็นรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ มีนักเรียน 270 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 19 คน เป็นโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนบ้านชีกกค้อ มีนางพรทิพย์นนพยอมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน 59 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 5 คน เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบ RT สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหนองนาขวัญ มีนางรัตนาพรพุทธจักรเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 4 คน มีนักเรียนจำนวน 16 คน เป็นสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองร้านย่าโนนข่า มีนายสุกลการหลุ่มใสเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนจำนวน 59 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 6 คน เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนบ้านเป้าประชาบำรุง มีนายปริญญาบาใสเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนรวม 29 คน มีข้าราชการครูและบุคลากร 7 คน เป็นโรงเรียนที่มีผลทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านหัวหนองนาวัวโนนงิ้ว มีนางสุภาพรศิลพัฒน์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน 19 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 4 คน เป็นสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองผือกอบง มีนางอุลัยลักษณ์จิตแสง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน 92 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรรวม 11 คน เป็นโรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ